ดีเอื้อยอ้ายผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลเด้ออันนี้อยู่เมืองนอกเมืองนาฝรั่งอังกฤษมาเด้อมาเด้อมากินอันนี้น้ำสเต๊กกินส้มเด้อเอื้อยอ้ายเด้อกินส้มหยังวะตีมาเบิ่งกันจ้าแทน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 แท
มะขามป้อมจ้า
นแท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 นแม่นไปฮู้จักแน่จ้า
รู้
รู้หมดเลยเหรอ
อืม
เอานี่อะไร
มะขามป้อม
มอแมน
โมเม
จักแม่นหยัง
อันนี้เป็นหยัง
มะขามป้อม
ป้อม
อันนี้เป็นหยัง
ไม่รู้
รู้
น่ะไม่รู้จักซะแล้วของแซ่บ
มันคืออะไรอ่ะ
นั่นนั่น
เหมือนลูกอันเนี้ยมากเลยเนาะ
ฮะ
มันคือหมากส้ม
มากส้ม
มอ
หมอฮะ
ส้มมอน
หมากส้มมอ
หมากส้มหมอหมอ
แม่นหมากส้มมอมันจะเกิดมาพร้อมกับ
ส้มมอ
เออส้ม
มะขาม
มักส้ม
โม
ป้อม
มอ
เออส้มโมส้ม
อ๋อ
อันนี้คือหมากส้มมอปลายนาเฮาก็มีหลายหลายเนี่ยส้มมอนะ
โม มอ ไหนา ไม่เคยกิน
ส้มมอ
พี่น้องเด้อ
อันนี้ก็มะขามป้อม
เออมะขามป่อง
อืม ขามป้อมก็แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำสะเต๊มามามาสะเต๊สิกินให้เบิ่งเด้อมามาอืมบ่ได้กินมาแต่โดนแต่นานแล้วเด้อพี่น้องเด้อจวดซะหน่อยกับรสดีอืม
อร่อยไหม
จวดกันเด้อพี่น้องเด้ออืม
อืมดังเนี่ย
อืม
อืม
กรอบมาก
อื
อือหือ
ม
กินอะไรกินอะไร
อืมอร่อยแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
มันหาปลาเมื่อไหร่กว่า
ไปตลาดมาเจอ
มันเปรี้ยว
ก็เลยซื้อมา
สะใจ
อืมไม่กินมาหลายปีแล้วมักส้มมอน
ฮะส้มโมเหรอ
เออกินอะไรไปอ่ะ
ในมัน
อืม
กินหลายวันแล้วลูกอ่ะ
มันเหมือนหมึกอะไรคล้าย
มันเหมือนลูกฝรั่ง
อืมไม่เคยกิน
ส้มมอเจอพี่น้องส้มมอเจอ
ส้มมอส้มมอ
เอาล่ะ
อืมเชยอยู่
พอสำนีเนาะพี่น้องเนาะมากินส้มน้ำแรงน้ำสเต๊สำนี้ละจ้าขอบคุณนะคะแซ่บๆจ้ะ
อืม อืม